สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องขัดกระดาษทรายจาก dspiae กันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่ได้ลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับ บอกเลยว่าประหยัดเวลาสุด
You are not as tough as.
ๆอ่ะครับ มาดูกันที่กล่องกล่องทำสวยมาก มาเป็นเพียวๆ นี่ข้างหลังเขาก็จะมีระบุ บอกไว้ว่าในในกล่องมีอะไรบ้างมีเครื่องมีสายชาร์จมีแผ่นกระดาษทราย มีหัวต่างๆให้เลือกนะครับ แล้วกล่องนี่อย่างสวย ดึงออกมามันก็จะมีไฟบอกให้เรารู้ คือกล่องเนี่ยสำคัญนะใครอย่าทิ้งนะเพราะมันมีแบบรายละเอียดอะไรอยู่ที่กล่องหมดเลยนะอันนี้มันก็จะให้เรารู้ว่าตัวเครื่องสีอะไรคือแบตแบตเหลือเท่าไหร่แอบนี่กล่องด้านในอันนี้ข้างในมันไม่มีนะเอาออกมาแล้วเพราะเอามาลองใช้เลยขี้เกียจเก็บ อันนี้เขาก็จะมีบอกนี่วิธีติดตั้งวิธีทำอะไร ตัวเนี้ยเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะเอาจริงตอนใช้มันไม่ได้ไปสังเกตอะไรมันขนาดนั้นนะเรามาดูกล่องกันแล้วเรามาดูกันที่อุปกรณ์ตัวเครื่องกันเลย นี่ อันนี้คือตัวเครื่องมันเป็นเหมือนพลาสติกนะ เป็นพลาสติกสีสวยอยู่ มันอาจจะมีเลอะๆบ้างนะ อันนี้คือเอาไป test มาแล้วเรียบร้อย มันก็จะมีกล่องให้ กล่องเสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นสติกเกอร์บอกว่าเราใช้กระดาษทรายเลย ตอนที่ใช้อ่ะเอาจริงถ้าเกิดใครที่ใช้บ่อยๆอ่ะอันนี้อาจจะไม่จำเป็นแต่ว่าอย่างผมอ่ะนานๆแบบไม่ค่อยได้ต่อแบบนานๆจะมานั่งต่อนั่งขัด มันก็เลยจะไม่รู้พอครั้งที่แล้วมาปุ๊บต้องมานั่งไล่หาว่าเราติดกระดาษทรายเลย ก็เลยต้องแบบเนี่ยเอา mark ไว้ เขาจะมีฝาปิดนะ แต่ช่วงนี้ใช้อยู่ก็เลยว่าไม่ได้ปิดฝา อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกหัวต่างๆเนี่ย มีหัว หัวแบบสามสามเหลี่ยมนี่ หัวหัวแหลม หัวหัวเล็ก หัวโค้งนี่อันนี้ดีมากแต่ยังไม่ได้ลองใช้ เพราะว่าเจอปัญหาหลายอันแล้ว เวลาขัดโค้งๆอะยาก นี่แล้วก็อันนี้หัวฉาก หัวจะเป็นอย่างนี้ หัวเป็นจะเป็นตั้งฉากนี้เห็นไหมเห็นป่ะเป็นตั้งฉาก อันนี้จะเป็นหัวใหญ่ นี่หัวใหญ่ หัวใหญ่ อันนี้ติดกระดาษทรายมาแล้วนะ ติดเบอร์พันไว้ เอาไว้แบบขัดก่อนพ่นสี อันนี้ก็เบอร์พัน อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้หัวข้างบนเขาจะเป็นโค้งๆเนี่ย เอาไว้ใสใสเห็นไหมหัวจะเป็นโค้งๆ แต่อันนี้จะเป็นหัวตรงๆ แต่เป็นแบบอันใหญ่ อันนี้ก็เบอร์พันเอาไว้ขัดเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นโค้งใหญ่ โค้งใหญ่ไม่ค่อยน่าได้ใช้เท่าไหร่ ใช้โค้งเล็กมากกว่า แล้วก็อันนี้ที่กำลังใช้อยู่ประจำก็จะเป็นหัวกลางๆ แล้วก็ติดกระดาษทรายเบอร์หกร้อยไว้ ไว้ขัดเกตอันนี้กระดาษทรายเขาให้มาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวแกะให้ดูหนึ่งซอง ปุ๊บ นี่เขาก็จะตัดตัดมาให้แล้วแค่แปะมันเป็นกาวสองหน้าเอาไปแปะได้เลยให้มาหลายเบอร์อยู่เนี่ย ให้มาสองซอง เฮ้ในกล่องก็จะมีเท่านี้ อ่ะเดี๋ยว เรามาดูต่อที่ตัวเครื่องอันนี้กล่องเป็นแม่เหล็กนะ ถือว่าโอเคหรูสมราคาอยู่ หัวเสียบง่ายๆมันมีมันมีนี่นี่มันจะมี มันจะมีครึ่งเป็นลูกครึ่งวงกลมแล้วก็แค่เสียบให้มันเป็นเข้ากันไป ฟึบเสร็จ ตัวเครื่องมีทั้งหมดสามระดับหนึ่ง อ้าว สอง สามนี่ ค้างกดปิด ถ้าเกิดสมมุติเราใช้ เลเวลหนึ่งไปอ่ะแล้วเราไม่เปลี่ยนเลเวลสองอ่ะใช้ไปสักพักอ่ะ มันถ้ากดอีกครั้งอ่ะมันจะเป็นการกดปิดไปเลย เห็นไหมเดี๋ยวจะเรามาลองดู เวลาขัดกันดีกว่า อืมอันนี้จะเห็นไหมจะมันจะเห็นไหมวะมันจะมีรอยเกตอยู่ เนี่ยรอยเกตรอยเกตอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมวะ ในกล้องมันเป็นสีขาวแล้วมันจะมีรอยเกตอยู่ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกัน มาดูว่ามันจะสะดวกแค่ไหน จะขัดด้วยที่เบอร์หกร้อยเลเวลสามเลย เพื่อความไว ใช้งานง่ายมาก สายไปเลยสายบายสายบาย เริ่มแบนแล้ว เหมาะสำหรับแบบ ใครขี้เกียจเอามือขัดเองอันเนี้ยดีจริงๆเพราะเมื่อก่อนใช้มือขัดโห ปวดนิ้วมาก เพราะเวลาต่อแต่ละตัว ชิ้นส่วนมันเยอะอ่ะ อันเนี้ยแค่เราจ่อๆไปอ่ะ เริ่มเรียบแล้ว อันเนี้ยมันก็ยังเห็นเป็นไตๆนะแต่ว่ามันจะเริ่มเริ่มเรียบขึ้น เดี๋ยวเราเอาแบบเกลี้ยงๆเลย มันใช้แล้วมันเพลินมากเลย ลองเอาเล็บขูดดูก่อนว่ามันยังสะดุดไหมถ้ายังสะดุดแล้วก็ ขัดต่ออีกนิดนึงแต่ใกล้ใกล้ได้ละ นี่ เรียบเรียบมาก เรียบเรียบกว่าด้ามเมื่อกี้อีกเรียบกริบเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเปรียบเทียบไว้ให้ดูนะครับผม
Wake up, I feel tired in my bed, wanna lay up. Watch T V instead, about fake love. Let the drama on.
ใช้เสร็จ ก็เอาทิชชู่แบบ ซับน้ำแล้วมาถูๆหน่อยเนี่ยฮะล้างฝุ่น ถือว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ประหยัดเวลาเราได้ดีมากแล้วแบตแบตถามได้นานไหมสมมุติว่าอย่างอย่างแผงหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ประมาณหลายแผงอยู่นะห้าหกแผงอะถ้านั่งแบบนั่งขัดจนไอ้นี่นะแต่ปกติผมตัดแผงหนึ่งปุ๊บพอจังหวะช่วงเราตัดแล้วก็เอาอันเนี้ยไปชาร์จพอตัดเสร็จจะพอเราจะมาเก็บแล้วก็ค่อยดึงออกมาเก็บใช้วนอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบแบตไม่เลยไม่ได้วัดจริงๆจังๆว่าแบตมันอยู่ได้นานแค่ไหนสรุปก็ถ้าใครมีงบประมาณและชอบต่อถือว่าคุ้มประหยัดมาก หรือใครจะชอบแบบที่มันเป็นเครื่องมือช่างไปเลยก็ได้ที่มันแบบมีปลั๊กอันนั้นก็สะดวกอย่างหนึ่งแต่ว่ามันจะมีปลั๊กเกะกะอันนี้ก็น้ำหนักเบา เบาแบบ เหมือนถือปากกาเมจิกสองด้ามมาใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมไว้รอบหน้ามีอะไรเจ๋งๆมารีวิวก็จะพยายามทำให้ดูกันนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสั่นสะท้านถึงทรวงกับไฟ อาร์ จี บี จัดไป
Wanna lay up, watch T V instead, about fake love. Let the drama unfold with my.